คนไทยกรี๊ดกันแตกเลยเพราะฉีดซีโนแวคกับซีโนฟาร์มไปจะตอบคนพวกนี้ยังไง แล้ววัคซีนไขว้ล่ะอาทิฉีดซีโนแวคแล้วมาฉีดไฟเซอร์ได้ไหมฉีดไฟเซอร์แล้วไปฉีดแอสตราได้ไหมมีบางคนฉีดสี่เข็มห้าเข็มหกเข็ม ดีหรือไม่ดี ฉีดเยอะๆไปเลยดีไหมบางคนมาถามผมนะครับ เป็นเอดส์ฉีดได้ไหม They have high blood pressure they คือเป็นโรคแทรกเยอะ อันตรายไหมเวลาฉีดวัคซีน คนที่เป็นโรคหัวใจ คนที่เป็นเอดส์คนที่เป็นมะเร็ง ควรหรือไม่ควรฉีดวัคซีนสำหรับคนที่สนใจเรื่องวัคซีนเรื่องโควิด เพราะตอนนี้นะครับ ดรเอริก ไฟลชแมน
สวัสดีครับ Back from America.
อดีตที่ปรึกษานะครับนายกไม่ใช่ประธานาธิบดีบิลคลินตันเกี่ยวกับโรคระบาดนะครับ คนที่ดูแลเรื่อง เอช ไอ วี AIDS อีโบลาแล้วก็โควิดเนี่ยให้กับทางอดีตประธานาธิบดีคลินตันนะครับ เอริกเขาไปอยู่อเมริกามาเกือบสองเดือน ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว ผมก็เลยนัดมาคุยกัน อัปเดตกันเรื่องวัคซีนใครฉีดได้ใครฉีดไม่ได้เด็กควรจะฉีดไม่ควรจะฉีดก็เลยอยากให้ทุกคนช่วยกดแชร์หน่อยนะ ตรงข้างขวานะ เพื่อจะได้ความรู้จากดรเอริกเลยนะครับ Say hello Doctor Eric.
สวัสดีครับ Hello, Thailand.
Eric, so in Thailand
The treatments are good.
we now have Sinovac.
Right.
ตอนนี้เรามี Sinovac, Sinopharm, Pfizer,
Mm.
Moderna, uh, what else do we have? AstraZeneca. Do we have just too many choices? Is there the right choice? เราสุดท้ายแล้วมีเลือกมากเกินไปไหม
The best choice, the most effective vaccines so far have shown to be Pfizer and Moderna. And by most effective, what that means is they produce high amounts of antibodies, which protects you the best from COVID. Now, can you still get COVID? Possibly, yes. There's breakthrough cases, but you're not gonna go to the hospital. You're not gonna be on a ventilator. You're not gonna die.
เขาบอกว่ามียาอะไรก็ได้นะครับ จากวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย Moderna กับ Pfizer ยังดีสุด You just scared half of Thailand because half of Thailand took Sinovac and Sinopharm.
Okay.
What should they do now? ตอนนี้บอกคนไทยกรี๊ดกันแตกเลยเพราะฉีด Sinovac กับ Sinopharm ไป จะตอบคนพวกนี้ยังไง
Sinovac and Sinopharm still work and still give people protection, but you probably require an extra booster to get higher levels of antibodies. But Sinopharm, Sinovac will keep people out of the hospital, out of the I C U, off of ventilators. And that's the only thing you really need to know.
เอาใหม่นะครับ เขาไม่ได้บอกว่าซีโนฟาร์มกับซีโนแวคไม่ดี เพราะถึงมันจะให้แอนติบอดีน้อยกว่าไฟเซอร์หรือโมเดอร์นามันก็ยังช่วยให้คุณไม่ต้องเข้าไปใช้นะครับเครื่องหายใจในโรงพยาบาลไม่เจ็บสาหัส งั้นฉีดดีกว่าแต่ถ้าคุณฉีดซีโนแวคกับซีโนฟาร์มแล้ว ก็ควรจะพิจารณาฉีด booster. What kind of booster should they be taking?
If you,
Pfizer or Moderna?
if you can boost with Pfizer or, or Moderna, that's fine. It's like this, Tom. Pfizer and Moderna, Benz and B M W. All right?
เขาบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณฉีดซีโนแวคหรือซีโนฟาร์มแล้วก็ควรจะ boost ด้วยไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาก็ได้ก็เหมือนกับบางคนก็ชอบเบนซ์บางคนก็ชอบ บี เอ็ม ดีทั้งคู่ Now you were telling me something that if your antibody is above what twenty-five thousand?
<coughs> If your antibodies are up to twenty to thirty thousand, that's a very good number. That's a very protective number.
ถ้าคุณไม่อยากติดโควิดเลยนะครับก็ให้ฉีดยาจนกว่าแอนติบอดีคุณเนี่ยเพิ่มเกิน สองหมื่นห้าพัน หรือ สามหมื่น ถ้าแอนติบอดีคุณเพิ่มมากกว่า สองหมื่นห้าพัน หรือ สามหมื่น แล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะติดโควิดหรือบาดเจ็บสาหัสจากโควิดเนี่ยจะน้อยลงเยอะเลย Now these people now are taking four or five shots. มีบางคนฉีดสี่เข็มห้าเข็มหกเข็ม
Mm.
ดีหรือไม่ดีฉีดเยอะๆไปเลยดีไหม
Well, it, it depends. Whatever it takes to get the antibody levels up is the important thing. But if you do too many vaccines, there will be side effects. There will be inflammation in the body. There can be fatigue. So you really want to determine your vaccine by your level of antibodies. That's the most
งั้นคำตอบง่ายมากนะครับ คุณควรจะฉีดวัคซีนเพื่อให้แอนติบอดีคุณเพิ่มขึ้น ถ้าคุณเกิน สองหมื่นห้าพัน หรือ สามหมื่น แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องไปฉีดเข็มสี่เข็มห้านะไปเช็คแอนตี้อย่างกับผมเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมฉีดซีโนแวคสองเข็มไฟเซอร์สองเข็มแล้วผมกำลังจะไปอเมริกาอาทิตย์หน้าเพื่อจะไปฉีดโมเดอร์นาเป็น booster เอริกบอกเลยว่าอย่าเพิ่งฉีดไปเช็คแอนติบอดีก่อนถ้าแอนติบอดีผมเกิน สองหมื่นห้าพัน แล้วไม่มีประโยชน์ในการฉีดเพราะอาจจะอันตรายมากขึ้นก็ได้มีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปก็ไม่ดี
Right.
นะครับอยากอันนี้อย่าเข้าใจกันผิดนะ There are a lot of people are asking me, they have a lot of diseases, H I V AIDS บางคนมาถามผมนะครับเป็น AIDS ฉีดได้ไหม They have high blood pressure. They คือเป็นโรคแทรกเยอะอันตรายไหมเวลาฉีดวัคซีนเนี่ยคนที่เป็นโรคหัวใจคนที่เป็นเอดส์คนที่เป็นมะเร็งควรหรือไม่ควรฉีดวัคซีน
COVID would be worse for any of those people than the vaccine.
โอเคฟังดีนะครับโควิดถ้าคุณติดขึ้นมาแล้วคุณไม่ฉีดวัคซีนเพราะคุณคิดว่าคุณเป็นมะเร็งเป็น เอช ไอ วี เป็นอะไรก็ได้เนี่ยเขาบอกโควิดจะอันตรายสำหรับคุณเนี่ยมากกว่าการไปฉีดวัคซีนอันนี้เข้าใจไหมครับคุณเป็น เอช ไอ วี คุณเป็นโรคหัวใจ คุณไม่กล้าไปฉีด เพราะคุณคิดว่าวัคซีนจะมากระตุ้น ให้คุณมีปัญหา เอริกเขาบอกว่าถ้าติดขึ้นมา ปัญหาจะมากกว่า ถ้าคุณไม่ฉีด อันนี้ผมหวังว่าผมอธิบายถูกต้องนะ พี่อธิบายถูกต้องไหมแนน โอเค งั้นคำหมายคือว่าฉีด you should everybody should get a vaccine.
Yes, I believe now everybody should.
How do you งั้นเอริกจะบอกคนยังไงตอนนี้ที่เขาไม่อยากฉีดวัคซีนอ่ะ เพราะว่าเขากลัวว่าวัคซีนจะทำให้เขามีปัญหา วัคซีนจะทำให้เขาในอนาคตมีหางขึ้นมา they have tails or something สำหรับคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเอริกจะบอกยังไง
But you know, I looked at this, I looked at this today, in fact. So we looked at the adverse reactions. You're gonna have to translate this. We looked at the bad reactions and the deaths due to vaccination, and the level was point zero zero one six percent of people vaccinated had issues. That's a very, very small number.
เขาบอกนะครับ จะเป็นโรคอะไรก็ได้ จากทุกคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ย เพียง what is ศูนย์
point zero zero one six
point zero zero one six point ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกคือ ต่ำกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์อีกอะ
percent of people. Right.
ที่เป็นอะไรที่อันตรายหลังจากฉีดวัคซีนแล้ว
And that's very acceptable.
แต่ถ้าไม่ฉีดวัคซีนเลยเนี่ย how many people die?
Um, I don't have the full numbers on that, but this is include this is included in that number.
เขาก็บอกครับยังไงเนี่ยฉีดวัคซีนเนี่ยโอกาสอันตรายเนี่ยน้อยซะจนนะครับศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกเปอร์เซ็นต์
Yeah.
แต่วันนี้คนที่ไม่ฉีดวัคซีนนะที่ตายผมมีเลขครับ ตาย ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์เลย เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์งั้นฉีดเถอะครับ ฉีด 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 So you're saying people should get vaccinated?
Yes, but let's talk about children now because this is coming up.
โอเค เดี๋ยวโอเคตอนนี้จะมาคุยเรื่องเด็กนะ อันนี้ผู้ใหญ่ชัดเจนแล้วใช่ไหมเอาสามสาวฉีดไหม
ดีค่ะ ถามคำถามคำถามหนึ่งค่ะ
ฉีด อ่ะอันนี้มีคุณแนนนะเภสัชไฟเซอร์นะ ใครอยากมีอารมณ์ก็ติดต่อ ว่าไงแนนถาม
คือคือกรณีต้องถามดรเอริกว่ากรณีที่วัคซีนไข้อะค่ะ
Mixed vaccine.
mix วัคซีน
โอเค the question ตอนนี้คำถามจากคุณแนนนะครับ ก็คือว่าแล้ววัคซีนไขว้ล่ะไขว้ไขว้ใช่ไหมอาทิฉีดซีโนแวคแล้วมาฉีดไฟเซอร์ได้ไหม ฉีดไฟเซอร์แล้วไปฉีดแอสตราได้ไหม Mixing up vaccine.
Mixing vaccines? <coughs> Well, there's not a lot of experience with it except what people are doing now. However, I don't think that it's gonna be a big problem to mix a vaccine because the whole idea is to raise the antibodies. We know that certain vaccines raise the antibodies very effectively, like Pfizer, like Moderna, a little bit J and J. And we know other vaccines like Sinovac, Sinopharm, raise the antibodies, but Not like the other ones. So for me, the target is to try to hit the antibody number that you're looking for.
คำถามเมื่อกี้นะครับก็คือว่า mix vaccine ได้ไหมคำตอบของเอริกคือว่าไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าสุดท้ายแล้ว goal ที่คุณควรจะมี ก็คือว่าทำไงให้แอนติบอดีคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นไปสูงกว่า สองหมื่นห้าพัน ให้ได้ ถ้าการ mix vaccine การทำให้แอนติบอดีคุณเพิ่มถึง สองหมื่นห้าพัน เขามองว่าไม่มีปัญหากับรุ่นนั้นนะครับ แต่ถ้าเกินแล้วเนี่ยแล้วจะไปฉีดต่อเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้